สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับสาวญ้อนะคะเนาะ เดี๋ยววันนี้สาวญ้อสิพาไปเบิ่งไดโนเสาร์มาเบิ่งกันเด้อ ไปเบิ่งกัน มาจ้า มาดูไดโนเสาร์จ้า มาเบิ่งกับสาวญ้อเด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่คัก เบิ่งเด้อ พู้นน่ะ ผู้ใดเคยเห็นอยู่บ่ อบต.เฮามีให้เบิ่งเด้อไดโนเสาร์ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ให้เข้าชมด้วย ผู้ใดอยากเบิ่งก็จับ GPS มาเลย พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์บ้านนาไค ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ เอื้อยๆเพิ่นก็จัดรถขบวน ไปแสดง ให้ชมอยู่กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นค่ะ อยู่ที่บ้านกุดหว้าหมู่ 8ค่ะ ไปเบิ่งได้เด้อค่ะ ไปชมไปเบิ่งบูธของอบต.นาไคค่ะ มีไดโนเสาร์ให้ถ่ายรูปนำ ผู้ใดอยากถ่าย ผู้ใดอยากชม ไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากไปเบิ่งก็ไปเบิ่ง ผู้ใดอยากไปถ่ายรูปก็ไปเด้อ อยู่หมู่ 8จ้ะ บ้านกุดหว้า ขอบคุณค่ะ